ความแตกต่างของ บุรีรัมย์ กับ BG ความแตกต่างในแดนที่3คือ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
ให้ดูลูกที่สุพนัทยิงอันนี้คือความแตกต่างแบบสิ้นเชิง ไม่รู้ล่ะคุณจะครอบครองบอลยังไงอ่ะถ้าเข้าสู่แดน3ปุ๊บเนี่ยความแตกต่างมันชัดเจนเลย ความแตกต่างแดน3ชัดเจนเลย ชัดเจนมากแล้วก็มันดูเหมือนว่าการที่บุรีรัมย์ได้ฮาริส วูดคิดมาเนี่ย หัวข้อนี้ ความแตกต่าง จะชัดเจนกับทีมอื่นมาก ที่ดูเหมือนว่า หัวข้อนี้แดน3จะดูแล้ว สำหรับผมนะไม่ได้อวยใคร ที่เห็นเด่นชัดวิธีการเล่นแบบนี้ ก็จะมีชลบุรี ของพี่เตี้ย คอนเซปต์นี้ใช้ การเล่นเร็วในพื้นที่แดนสุดท้ายการเล่น จ่ายบอลเร็วการใช้ timing การใช้พื้นที่เวลาน้อยเล่นเร็วเสี่ยงในแดนสุดท้าย เห็นมิชลบุรีเล่นชัดที่สุด สำหรับผม แล้วก็ combination play นั่นแหละแต่ความหลากหลายมันอาจแตกต่างกัน จุดแตกต่างของทางบุรีรัมย์ก็คือเรื่องนี้ ลูกที่ สุพนัทเหมือนตายิงฮาริส วูดคิดผมพูดอีกครั้งนะ ฮาริส วูดคิดเนี่ย แม้กระทั่งลูกที่เขายิงอ่ะมันไม่ได้ยิงไง เขายิงปัง เนี่ยมันคือ ความแตกต่างของฟุตบอลของนักฟุตบอลแล้วกัน ของนักฟุตบอลต่างชาติ ของวูดคิดกับนักฟุตบอลต่างชาติคนอื่นแล้วกันผมไม่เปรียบกับเด็กไทยแล้วกัน ผม ไม่เปรียบกับเด็กไทยแล้วกันเปรียบกับนักเตะต่างชาติคนอื่นวูดคิดก็แตกต่างคนอื่นแบบนี้เหมือนกัน ลูกที่สุพนัทยิงน่ะ ถ้าตรงนั้นไม่ใช่วูดคิด สุพนัทไม่ได้ยิง ของฟุตบอล เนี่ยนี่คือสิ่งที่ มันต้อง มีคนเล่นให้ดูเยอะๆเพื่อทำให้โค้ชคนอื่นเชื่อว่า มันทำได้ ไปสอนกันเยอะๆ เพื่อให้เด็กรู้ว่าเอ้ยแบบนี้มันก็มีเว้ยที่ผมต้องมาพูดบ่อยๆเพราะว่า ผมถามเพื่อนๆก่อนว่า ถ้าผมไม่เอาแบบเรื่องนี้มาพูด คนก็จะมองว่า สุพนัทสุดยอดแตะ1แตะ2ยิงสุดยอดอยู่แล้วจะมองแค่ตรงนั้น หลายคนอาจจะมองเหมือนผมแต่ผมว่าเกิน50ไม่ได้มองแบบผมถ้าไม่ได้เป็น FC ช่องผมนะไม่ได้มองแบบผมผมเอามาให้ มาเชื่อชู มาชื่นชม การเล่นของวูดคิด เพราะว่าอันเนี้ยมันจะช่วยพัฒนาให้การแก้ไขปัญหาในการเล่นในแดนที่3เกิดขึ้น เรื่องจริง แก้ไขครับ แก้ไขแน่นอน แล้วถ้าทำกันบ่อยๆซ้ำๆปัญหาเรื่องการจบประตูการยิงประตูในกรอบเขตโทษหรือ combination play มันจะค่อยๆคลี่คลายลง ที่พูดมาเนี่ย มันคือ pattern การโจมตีซึ่งทำไมครับคำว่ารับ ส่งรับส่งคือการเล่นบอล2จังหวะขึ้นไปมันทำไมครับ มันก็จัดกระบวนการป้องกันได้ง่าย แต่ลูกที่ฮาริวูดขีดเล่นไม่ใช่รับส่งนี่ครับ ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง สุพนัทเอาไปแดกแล้ว เข้าใจไหมฮะพอนึกภาพออกใช่ไหมนี่มันคือหลักการที่ผมต้องเสี่ยง
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนนี้
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89